กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะ <laughs> อ่าก็เห็นนะปากตัวเองนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาแดงๆนะ คือจริงๆเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราพูดไปนะฮะท่านผู้ชม คือแบบเอ่อปากมันแห้งครับ ผมก็เลยเห็นคุณเอ๋เนี่ยพอดีคุณเอ๋เขาติดภารกิจนะ ผมก็เลยมาเป็นพิธีกรแทนอีกหนึ่งวันนะฮะอ่าสวัสดีนะครับ เอฟ ซี คุณเอ๋ทุกท่านด้วย ที่ไปติดตามแล้วก็รับชมผมนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้เห็นผมนานเฮ้ยน้องบูมทำไมหล่อจังอะทำไมผอมลงนะครับ จริงๆน้ำหนักเกือบๆเท่าเดิมนะฮะ ช่วงนี้คือผมเอ่อสร้างกล้ามเนื้อนะ แล้วก็ลดไขมันนะครับ น้ำหนักไม่ได้ลงไม่ไม่ได้ลงเลยนะฮะ คือแบบเป็นเดือนแล้วฮะท่านผู้ชมแบบคาอยู่นะฮะ ถ้าลงไปมากกว่านี้ก็จะหล่อมากกว่านี้ฮะท่านผู้ชม <laughs> เอาวันนี้มาช่องคุณเอ๋นะครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณเอ๋ทุกท่านด้วยครับ เมื่อวานท่านใดได้ติดตามกันบ้าง อ่าแต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนก็กดติดตามกันไว้ ท่านใดอยากเห็นคลิปของคุณเอ๋ก่อนใครกดนี่ครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจ้ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ <laughs> ขอไปนะคือผมทำเอ่อเอ่อทำวิดีโอสดนะฮะ ก็เวลาคันตาเราก็ต้องเกานะฮะท่านผู้ชมอ่าสวัสดีด้วยนะครับ การพูดนะครับบอกเสมอนะฮะ ผมอาจจะไม่เหมือนคุณเอ๋นะครับ การพูดอาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะ หรือว่าเอ่อคุณเอ๋เขาจะพูดแบบสไตล์ของเขานะครับ วันนี้เนี่ยคุณเอ๋เนี่ยเขามีข้อมูลเนี่ยมาให้ผมบอกทั้งหมดเลย <laughs> ต้องบอกตามข้อมูลที่เขาส่งมาให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม อ่าเขาบอกว่า เก้าหนึ่ง ที่เคยล้มลงไป มันสอนให้ก้าวต่อไปมีคุณค่า นี่ จำเอาไว้ ทุกๆก้าวมีราคา เราเรียกมันว่าประสบการณ์จริงไหมครับ อ่า เรา เราใช้เวลาก้าวแต่ละก้าวนะครับของชีวิตนะฮะท่านผู้ชม อ่า เป็นประสบการณ์หมดนะครับ ชีวิตคนเรานะครับ เราค่อยๆก้าวไปนะฮะ อ่า อย่าวิ่งนะครับ ถ้าวิ่ง เราต้องมีอะไรครับ หนึ่ง เราต้องมีรองเท้าที่ดีนะฮะ สอง เราต้องยืดกล้ามเนื้อที่ดี ความหมายคือว่า เราถ้าเราจะวิ่งเราคิดว่าเราแข็งแรงพอหรือยังครับ ขาเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมครับ เรามีอุปกรณ์ช่วย ก็หมายถึงว่าการทำอะไรทุกอย่างนะครับ ถ้าเรามีทุน เรามีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินไปได้ง่ายครับท่านผู้ชมนะตบมือ <laughs> ก็คิดเองนะ ผมคนละสไตล์กับคุณเอ๋นะฮะ อ่า วันนี้นะครับ ผมมาเป็นพิธีกรแทนนะ ก็บอกไปแล้วนะฮะ ท่านใดที่ติดตามช่อง บี เอ นะ วิเคราะห์ตัวเลขก็ไม่เคยได้เจอหน้าผมเนี่ยฮะ ผมตัวเป็นๆแล้ว อ่าวันนี้นะครับคือเราก็ทำได้ทุกอย่างนะฮะเพื่อช่วยเอ่อใครครับ ภรรยาของเราอะท่านผู้ชมอ่าสมัยก่อนท่านใดที่เคยเป็น เอฟ ซี ผมต้องก่อนผมอยู่ช่องนี้นะผมบอกนี่นี่ <laughs> คือผมเป็นเจ้าของช่องนี้นะสมัยก่อนนะแล้วผมทำฮาโลวีนทำลอยกระทงผมทำทุกอย่างนะครับผมแบบ อยากให้ท่านผู้ชมมีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับไม่เครียดนะอ่ารับชมไปมีความสุขพูดไปฟังไปหัวเราะไปขำไปหลับไปอ่านี่นะครับ แต่ก็ ช่องนี้คือเป็น เอฟ ซี คุณเหน่เยอะมากครับก็จะให้ผมพูดสไตล์คุณเหน่อาจจะมีติดขัดกันบ้างอ่าแล้วก็เห็นหน้าตาของผมก็ท่านผู้ชมคิดว่าผมหล่อไหมครับ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดูผมขำนี่ขอโทษนะคือเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าผมหล่อไหมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมแอคก่อนอืมอืมนี่ อันนี้ทรงผมภรรยาตัดให้นะท่านผู้ชมคือไม่เคยไปร้านนะประมาณสักเอ่อสามปีแล้วครับตัดเองหมดฮะ แล้วแว่นก็ภรรยาซื้อให้ <laughs> โอเคนะฮะท่านผู้ชมเราก็ไร้สาระแล้วช่องนี้นะครับมีทั้งสาระแล้วก็ไร้สาระนะอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้นะ โอเคนะครับเรามาดูกันก่อนเลยท่านผู้ชมจะเริ่มต้นที่อะไรกันก่อน ผมไม่รู้นะว่าคุณเอกเขา เอาอย่างนี้นะครับผมจะเรียงแล้วกันอ่าเริ่มต้นที่ลาวสตาร์ก่อนนะครับอ่าผมไม่รู้นะเมื่อวานเข้าหรือไม่เข้านะฮะเพราะข้อมูลเนี่ยลาวสตาร์ออกลาวสตาร์ออกห้าสองแปดบนล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าจากการคำนวณนะฮะ ลาวสตาร์หลุดนะครับ เรามาดูวันนี้กันครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์กันแล้วนะครับสุดสัปดาห์แล้วฮะ อ่าลาวสตาร์เด่นสาม รองสี่ เน้นสามหก สามสอง สามเจ็ด รอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด กัน สามแปด สี่เก้า หก สามเจ็ด เก้า สี่หก ห้า สามแปด เป็นยังไงกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะครับชุดแรกสำหรับลาวสตาร์นะครับห้ามสับสนลาวสตาร์ <laughs> คือผมก็แปลกๆนะจากเราพูดแบบไม่ค่อยได้เห็นหน้าเราเนาะเราก็จะพูดอะไรก็ได้นะอันนี้คือเราพูดไปก็มีท่านผู้ชมเนี่ยโหเป็นหมื่นคนน่ะจ้องมองที่ผมแล้วก็ ท่านใดนะครับอ่าของคุณเอ๋นะอยากติดตามเป็น เอฟ ซี ของคุณเอ๋นะครับก็อาจสามารถติดต่อทางไลน์ได้นะครับเป็น เอฟ ซี เอ่อมีสำหรับหุ้นไทยนะครับเม็ดเดียวนะฮะหุ้นนอกนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะที่คุณเอ๋เขาจะลงให้นะครับก็เป็นห้องเอ่อน่าจะเป็นห้องกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไลน์คุณเอ๋ไว้ให้ด้วยอ่าท่านผู้ชมก็ติดต่อคุณเอ๋เขาโดยตรงเลยนะจ๊ะอ่าโอเคนะครับหลังจากที่ผมบอกลาวไปแล้วนะครับ ต่อมานะฮะ เราจะเริ่มต้นที่อะไรเอ่ย ก็หนีไม่พ้นนะครับท่านผู้ชม เอ่อ ต่อมาจะเป็นฮานอยชุดปกตินะครับ ชุดปกติ <laughs> ผมไปอ่านคอมเมนต์นะของเอ่อที่มาคอมเมนต์คุณเอกเขาชอบบอกมั่วครับ ก็อย่างเงี้ยแหละครับ คนแก่ฮะท่านผู้ชม เลอะเลือนครับ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับฮานอย อ่าฮานอยชุดปกตินะครับ ออก สี่เก้าหก บนล่างออก หนึ่งศูนย์ อ่าได้ติดตามกันไหมเอ่ย สำหรับชุดฮานอยปกติของคุณเอ๋นะครับ ก็มาลองหกนะ อ่าวิ่งรูทหกนะครับ แล้วก็มาเจาะหกเก้าเน้นๆกันเลยท่านผู้ชม ตบมือ ผมเป็น เอฟ ซี คุณเอ๋คนหนึ่งนะอ่าถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับ อาจารย์ท่านนี้นะฮะ เก่งมาก แล้ววันนี้ วันนี้นะครับอ่าเราดูเมื่อวานก่อน <laughs> เมื่อวานออก สี่หกเก้า นะครับ เข้าโต๊ะนะท่านผู้ชมโหตบมือเลยฮะอ่าท่านใดเป็น เอฟ ซี คุณเอ๋คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ คุณเอ๋ชอบอ่านนะฮะอ่าคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เป็นแสนคอมเมนต์ไปเลย <laughs> อ่าคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอ่าท่านใดได้ติดตามกันบ้าง อ่าเดี๋ยวเพิ่งนะครับ ผมไม่ได้เปิดไฟนะ ผมพูดกับท่านผู้ชมมาตั้งนานเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวดิ แต่ผมว่าปิดไฟดีกว่าท่านผู้ชม เปิดไฟแล้วเราเราไม่ได้เปิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะ โอเคนะฮะ เรามาดู ชุดฮานอยปกติวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม ฮานอยเด่น สาม รอง สี่ เน้น สามแปด สามเจ็ด สามสอง รอง สี่หก สี่หนึ่ง สี่เจ็ด กัน สามสี่ สามหนึ่ง สามตัวนะครับ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก สาม แปด อันนี้คือฮานอยปกตินะครับท่านผู้ชมห้ามสับสนนะ ผมพูดช้าผมพูดชัดเพราะผมหล่อครับ <laughs> อ่าช่องนี้ก็อาจจะพูดติดขัดหน่อยฮะ เราไม่ใช่เจ้าของนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขามาดูก็ก็จะบอกว่าเอ่อมาพูดอะไรช่องเขานะฮะอ่ามานินทาอะไรเขานะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ หลังจากที่เราดูการคำนวณฮานอยปกติไปแล้วนะครับ ก็ชุดสุดท้ายจะเป็นอะไรฮะท่านผู้ชม อ่าฮานอย VIP นะครับ ขออนุญาตดูผลก่อนนะฮะ ฮานอย VIP นะครับ ออก แปด หก หนึ่ง สี่ สาม อ่า ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามกันด้วยครับ ฮานอย VIP นะครับเข้า เด่นสามนะครับวิ่งรู้สามนะครับแล้วก็ วิ่งรู้สี่นะฮะท่านผู้ชม แล้วเข้าสี่ สามเน้นๆกันเลยครับ เก่งไหมฮะบอกแล้วคุณเนี่ยเก่งคอมเมนต์กันเยอะๆเลยกดไลค์กันรัวๆฮะท่านผู้ชมอ่ากดไลค์เนี่ย อ่าเห็นเขาเล่นอยู่ <laughs> อ่ากดไลค์กันรัวๆนะฮะท่านผู้ชมอ่าคอมเมนต์กันเยอะๆจ้ะ โอเคนะครับเรามาดูเลยว่าวันนี้ การคำนวณจะได้อะไรกันบ้างนะครับวันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมสองห้าหกสามฮานอย VIP เด่นห้า รองหก เน้น ห้า หก ห้า สี่ ห้า เก้า รอง หก เก้า หก เจ็ด หก สี่ กัน ห้า สาม ห้า ศูนย์ สามตัวนะครับสาม หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ห้า เก้า อ่านี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับอ่าสามารถ ท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มคุณเนี่ยไปติดตามแฟนเพจ Facebook กันด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลทุกๆอย่างนะครับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ลาตีสวัสดิ์ครับ